สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Lucky Number สามหกเก้าห้า มาขอนำเสนอประวัติของครูกายแก้ว เทพเจ้าหรืออสูรกาย ซึ่งเป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่ทุกคนควรรับรู้ไว้นะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สำหรับประวัติความเป็นมาของครูกายแก้ว ครูกายแก้วเป็นฤาษีที่มีตบะและวิชาอาคมแก่กล้า เมื่อราวพันปีที่แล้ว จนได้ชื่อว่าเป็นบรมครูผู้เรืองเวทที่แม้สังขารกายหยาบจะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา แต่จิตวิญญาณยังคงอยู่พร้อมทั้งมีผู้สืบทอดวิชาเรื่อยๆมา แม้วันนี้ครูกายแก้วจะได้ชื่อว่าเป็นรูปเคารพสายมูที่มาแรงสุดๆของบ้านเรา แต่กระนั้นก็ทำให้ชาวเน็ตเสียงแตก มีทั้งผู้ที่เชื่อและไม่เชื่อ ซึ่งแต่ละฝั่งต่างก็มีเหตุผลตามความคิดความเชื่อของตัว อย่างไรก็ดี งานนี้ได้ก่อให้เกิดเป็นดราม่าให้ชาวเน็ตได้ถกเถียงแลกเปลี่ยนทัศนคติในโลกโซเชียลกันอย่างกว้างขวางอีกเรื่องหนึ่ง วันนี้เรามาเปิดประวัติอาจารย์สุชาติรัตนสุข ผู้สร้างองค์ปฐมครูกายแก้วคือใคร อาจารย์สุชาติแต่เดิมเป็นเด็กวัดราชาธิวาสราชวรวิหารอยู่ในความดูแลของพระเทพสุวรรณโมลี หรือท่านเจ้าคุณแคล้ว จนเมื่ออายุ สิบสาม ปี อาจารย์สุชาติได้ติดตามลูกพี่ลูกน้องไปยังจังหวัดอยุธยา จึงได้เข้าฝากตัวเป็นศิษย์พระวิสุทธจารเถร หรือหลวงพ่อเทียม วัดกษัตตาราชาธิราชวรวิหาร ทำให้ได้ศาสตร์และความรู้จากหลวงพ่อมามากมาย จากนั้นอาจารย์สุชาติเริ่มมีความสนใจด้านโหราศาสตร์ และได้รู้จักกับพระครูปลัดเสริม วัดบูรณสิริอมาตย์ นักโหราศาสตร์ที่มีความสามารถจึงศึกษาค้นคว้าตำราต่างๆจนชำนาญ และได้เป็นหนึ่งในโหราจารย์ที่เขียนลงคอลัมน์พยากรณ์หนังสือพิมพ์ Daily Mirror ซึ่งถือเป็นเครื่องหมายยืนยันความสามารถด้านโหราศาสตร์ ต่อมาอาจารย์สุชาติได้มีโอกาสศึกษาคัมภีร์ไสยเวทของหลวงปู่แฉ่ง วัดบางพัง จังหวัดนนทบุรี โดยได้รับมาจากหลวงพ่อแพ้ววัดแดง ผู้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แฉ่ง โดยคัมภีร์ดังกล่าวเต็มไปด้วยศาสตร์ความรู้ด้านไสยเวทอาคม ซึ่งหาได้ยาก ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อาจารย์สุชาติกลายเป็นมาเป็นบุคคลอันทรงคุณค่าด้านไสยเวท โดยหนึ่งในบรมครูเพียงไม่กี่คนในประเทศไทย ที่เชี่ยวชาญและรู้วิธีในการตั้งศาลเทพ โดยอาจารย์สุชาติรัตนสุขได้ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบ ก่อนที่อาจารย์สุชาติรัตนสุขจะถึงอสัญกรรมได้มีการส่งต่อวิชาองค์ครูกายแก้วให้กับศิษย์ที่เชื่อใจได้ รวมถึงอาจารย์หน่อยพลิกฟ้า อาจารย์สมสฤษดิ์รัตนสุข ลูกชายของอาจารย์สุชาติ เนื่องจากไม่ต้องการให้ใครนำครูกายแก้วไปทำวัตถุมงคล เพื่อหากิน เพราะองค์ครูกายแก้วจะอยู่แค่กับอาจารย์สุชาติและคนที่ท่านเลือกมอบวิชาให้เท่านั้น ล่าสุด อาจารย์หน่อยพลิกฟ้าและนายณัฐวุฒิรัตนสุข ลูกชายและหลานชายของอาจารย์สุชาติได้ออกมายืนยันว่า แม้รูปลักษณ์จะดูน่ากลัว แต่ไม่ใช่เวตาลหรือตัวประหลาด โดยอาจารย์สุชาติต้นสายของการบูชาครูกายแก้ว ได้กำชับเตือนเอาไว้เสมอว่า ห้ามนำของสดไปไหว้บูชาครูกายแก้ว ให้นำแต่ผลไม้ ดอกไม้ ขนมหวาน หรือทองคำไปไหว้สักการะเท่านั้น ทำให้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กลุ่มผู้นับถือครูกายแก้ว จึงจำลองขนมเป็นของสดแทน ดังนั้น ประเด็นที่กำลังถกเถียงในสังคมเกี่ยวกับการไหว้ครูกายแก้วด้วยลูกสุนัขและลูกแมว จึงไม่เป็นความจริง